เราไม่มีเพื่อนเราอยู่ที่นี่ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่ไหน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะ
หรือหรือที่เรารู้จักกันเรียกโดยทั่วไปว่าเนี่ยตรงนี้คือ
บพิตรพิมุข
บพิตรพิมุข
ย่านตรงนี้เขาเรียกอะไรคะพี่ทิว
ย่านนี้ข้างหน้าเขาเขียนว่าซอยบพิตรพิมุขครับ
<laughs> คือเป็นย่าน
ข้างข้างๆเป็นสำเพ็ง
ไม่คือเป็นย่านที่เก่าแก่โบราณนะคะเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินสมัยก่อนเออจะอาจจะไม่ได้ชื่อนี้เราก็จะไปถามเพื่อนเพื่อนของพี่ฮิวกับดาดาค่ะว่าสมัยก่อนชื่อเป็นยังไงนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเนี้ยเขามีกี่สาขามีกี่คณะ
ใช่ย่านเก่าแก่เลย ครับ มีประวัติความเป็นมาเป็นยังไง
เออประวัติทำไมความเป็นบพิตรพิมุขจักรวรรดิเนี่ยมันคืออะไรนะคะเราไปเจอเขาเลยดีกว่าว่าเขาทำตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนเห็นเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เพื่อนเราอะ
เราเพื่อนเราก็ใหญ่นะครับ
ใหญ่ทุกคนนะคะ
เพื่อนเราไม่เล็กนะ
<laughs> ไปเจอกันเลย
ไป
และตอนนี้ค่ะเราก็ย่องย่องย่องมาหาเพื่อนเรากันนะคะตอนนี้เป็นส่วนบริหารแหละเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยเขามีตำแหน่งใหญ่โต ตำแหน่งอะไรคะพี่คิว
รองอธิการบดี
เออรองอธิการบดีเลยนะ
แต่แต่วันวันนี้นะดูเราเราแต่งตัวกันมาเนี่ย
เรียบร้อยขนาดนี้
วันวันนี้วันนี้คือเราแบบ เราโคบเป็นนักศึกษานะ โคบโคบ
อันนี้ครบเป็นเลขานี่ค่ะนี่คือชื่อเสียงเรียงนามของท่านนี้นะคะด็อกเตอร์ฟ้าใสสามารถ
อันนี้ ชื่อประธานแล้วก็กริยาสามารถสามารถอะไร เข้าไปดู
เกลียดอะไรวะ นี่เขาใส่แว่นรอเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าใสนะคะเดินเข้าไปที่กลาง ขอให้แนะนำตัวนิดนึงถึงจะเป็นเพื่อนเราเราก็อยากแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ชื่อดรฟ้าใสสามารถค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์
นี่
ซึ่งซึ่งวันนี้ที่มาเยี่ยมชมกันเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิซึ่งเป็นหนึ่งในสี่พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์
หนึ่งในสี่ มีที่ไหนบ้างคะ
สี่ที่นะคะก็จะประกอบด้วยศาลายา
อ่า
อ่าศาลายาเนี่ยจะเป็นพูดง่ายๆเป็น main campus
อืม
มีสำนักงานอธิการบดีนะคะท่านอธิการบดีซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งนะคะเรียกง่ายๆว่าเบอร์หนึ่งของของมหาวิทยาลัยก็
อ่า
เป็นห้องทำงานท่านจะอยู่ที่นั่น แล้วก็รองอธิการบดีแล้วก็หน่วยงานสายสนับสนุนส่วนใหญ่จะอยู่ที่นั่น แล้วก็จะมีเพาะช่างค่ะรู้จักเพาะ
อืม
เพาะช่างเคยได้ยินเนาะ
ช่างไหมคะอยู่ใกล้
ตรงข้ามตรงข้ามพาหุรัตน์
เพาะช่างเพราะเพาะช่างที่จะมีความสามารถด้านแบบ
ๆใช่ใช่
ด้านศิลปะ
ศิลปะ
art
ใช่ศิลปะค่ะแล้วก็มีวิทยาเขตวังไกลกังวลที่หัวหินนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งก็แอบโปรโมทอีกเช่นเดียวกันว่าเรามีสถานปฏิบัติการด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยวใช่ค่ะชื่อว่าราชมงคลชมคลื่นอยู่
ประมาณโรงแรมใช่ไหมที่นู่นใช่ไหม
โอ
ติดทะเล้เลยตรงนี้คือเอ่อพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิซึ่งซึ่งอ่ะขอยืนตรงกลาง
ยังไม่สวยเลย
งั้นผมจะนั่งแล้วนะเออมันต้องเร็วๆอย่าง
เออ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่รู้มุมเลย
นี้
นะคะซึ่งซึ่งบพิตรพิมุขจักรวรรดิเราเนี่ยจะมีการเรียนการสอนอยู่สองคณะ คือคณะบริหารธุรกิจกับคณะศิลปศาสตร์นะคะ
อืม
คณะบริหารธุรกิจก็จะมีอยู่หกสาขาวิชาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการจัดการการตลาด เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แล้วก็ สาขา หลักเขาเรียกว่าสาขาบริหารธุรกิจแต่เรียนเป็นหลักสูตรภาษาจีน
อ่า
อันนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะสองปีแรกเรียนที่เมืองไทยเรียนที่นี่นะคะแล้วก็อีกสองปีหลังไปเรียนที่ฉงชิ่ง University
เฮ้ยโอ้โหไปกินหม่าล่าเลยน่าสนใจมาก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะล่าสุดไปนี่
น่าสนใจมาก
นี่หมาล่ายังติดปากอยู่เลยค่ะไปมาสองเดือนแล้ว <laughs> นะคะ
เดี๋ยวก่อน
เช็ดปากให้
<laughs> จึงได้หมาล่านะคะแล้วก็ได้ปริญญาสองใบอันนี้คือหลักสูตรที่ที่ที่กำลังเป็นที่น่าสนใจนะคะส่วนคณะศิลปศาสตร์เนี่ยเนื่องจากว่าศาสตร์ทางด้านภาษาเนี่ยบพิตรพิมุขจักรวรรดิได้โด่งดังมานานแล้ว
อืม อ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้เท้าความครับ
นะคะ ค่ะ
ผมมาเป็นเด็กแถวนี้เด็กวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ด้วยความที่เราจำภาพได้เนี่ยตรงเนี้ยเรามาเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าที่นี่คือมหาลัยเมื่อก่อน ที่นี่จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนโรงเรียนของเด็กมปลายเพราะเมื่อก่อนจะใส่ชุดมปลายเขียนบพใช่ไหม
อืม อืมอืม ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แสดงว่าอายุมากแล้วนะ
อ่า
ข้อมูลเชิง
ใช่ใช่
คะเพราะว่า
ลึกอุ้ย
เราเราเห็นเราเห็นมาตั้งแต่เรา
ถ้าเท้าความ
ข้อมูลเชิงลึก
เด็กๆเห็นว่า
เท้าความไปขนาดนั้นอ๋อ
เด็กๆแล้วแล้วตอนนั้นคือ
ขออภัยที่เพิ่งโผล่มา
เด็กที่เรียนที่เนี่ยเขาจะเหมือนแบบ ผู้หญิงเยอะเมื่อก่อน
อืมใช่เลย
เรียนเรียนเหมือนสายภาษา
สายพาณิชย์
พาณิชย์อ่าเราก็จะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามมาส่อง
อ่า
รู้เลยรู้เลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้รู้จริง
มาดูมาดูมาดูเราอยู่แถว
รู้เลย
อันนี้รู้จริง
นี้เราอยู่แถวนี้
รู้เลย
ก็คือจริงๆแล้วโรงเรียนเอ่อหรือจะเรียกว่าบพิตรพิมุขเนี่ยเป็นโรงเรียนมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีแล้วนะคะแต่ตอนนั้นคงไม่น่าจะทันนะ
อืม
ไม่ทันไม่ทัน
คะร้อยสามสิบเจ็ดปีเพราะว่าเป็น
น่าน่าน่าจะกำลังตามตามพี่ฟ้ามาอยู่
ไม่แต่ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ่า
ใช่
นะ
ใช่ใช่
นี่
พี่พูดมาเนี่ย
จริง
โอ้โห
จริงๆแล้ว
เนี่ย
ใช่ใช่
เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยร้อยสามสิบเจ็ด
ใช่ใช่
เนี่ยอยู่ปัจจุบัน
ปี
คุณพระ
นี้นะ
ค่ะ
ต้องขายครีมแล้วตรงนี้
ร้อยสามสิบเจ็ดปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
อาชีพเสริม
อืม
ก็เป็นโรงเรียนวัดบพิตรพิมุขนะคะ
อืม
จะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมสถานที่จริงๆจะเรียกว่าสถานที่ติดกันไม่ได้พื้นที่ตรงนี้เป็นโฉนดที่ดินของวัด
มันคือพื้นที่เดียวกันอืม
ใช
อ๋อ่เป็นโรงเรียนวัดสินะ
เป็นโฉนด วัดใช่โรงเรียนวัดซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดบพิตรพิมุขวรวิหารเป็นวัดใน
อืม
สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
อืม
ซึ่งโรงเรียนวัดบพิตรพิมุขเนี่ยเริ่มเปิดเปิดเรียน ในปีในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
นะคะก็สมกับชื่อบพิตรนะคะ
อ่าครับ
บอผิด
ดังนั้นเนี่ยจากตรงนั้นเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานนามราชมงคลให้
อืม
นะคะเราก็เลยเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะคะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ก็
อืม
เป็นต้นมา
เท่ากับเป็น university เลยถูกไหม
ค่ะซึ่งซึ่งจริงๆตัวพี่เองอ่ะเป็นอาจารย์มาตั้งแต่สมัยเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
อืม ตั้งแต่สมัยร้อยสามสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ดังนั้น
กำลังจะพูดเลย
อย่างอย่างอันอันนั้นมุกค่ะจริงๆก็คือประมาณ
มุก
ยี่สิบหก ปี
ยี่สิบหกปี
นะคะนี่ก็พอขายครีมได้อยู่นะคะ ยี่สิบหก
เออเนี่ย
ไม่
ปีที่แล้วเป็นอาจารย์
นะหน้าเด็กมาก
ปีนี้เพิ่งจะสี่
ค่ะ
เลยนะ
สิบสองนะยิ่งดี
อ๋อเกือบแล้วค่ะอืมเหรอค่ะ
เกือบอ๋อรุ่นเดียวกัน
นะคะ จะบอกว่า
จะสงสารใคร
สมัยสงสารคนดูเวียนเวียนหัวตกลงนี่เทปนี้คือจะขายอะไรขาย
ขายครีม
องค์ความ
ไอ้ทีม
หรือว่าขาย
รู้ ขายสถาบันการศึกษาหรือขายอะไรยังไงนะคะ
กองสาม กองสามมันอยู่ด้วย
เขาบอกว่าเออต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยที่เป็นสถาบันเนี่ยเราก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเด็กมมีมีภาพของเด็กมปลายหรือว่า
อารมณ์เหมือนเด็กพาณิชย์เด็กพาณิชย์เด็กพาณิชย์
ใช่ใช่เด็กพาณิชย์ที่นี่จะเป็นความใฝ่ฝันของเด็กสายพาณิชย์มาก
ใช่ใช่จริงๆจริงๆ
นะคะเป็นความใฝ่ฝันเลย
ทำไมฉันไม่รู้จักโรงเรียนนี้มาก่อนฉันไปอยู่ไหนมาฉันอยู่ต่าง
ก็ชวนอาจจะไม่ได้มาสายพาณิชย์
ใช่
จังหวัดหรือเปล่า
เนาะ
เพราะว่า
วะ
เออ
ต้องบอกว่าละแวกนี้นะ
ใช
มันจะมีพาณิชย์ตืดที่อยู่ตรงกระทรวงพาณิชย์อันหนึ่ง
่ อ่า
พาณิชย์ตืดที่อยู่ตรงเอ่อ
เจนเซอร์
ตรงตรงใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลอีกอันหนึ่งที่โด่งดังและก็อันนี้ที่โด่งดัง
อ่าใช่
อันนี้
อยู่ตรง
ใช่ใช่
ต้องเป็นเด็กไม่ดี
จักรวรรดิ
ใช่
แน่เลยไปแอบส่องสาวไม่ตั้งใจเรียน
ใช่
อืม
แล้วก็
ฝ่ายหาความรู้ไปว่า
เออ
มันก็เป็นความใฝ่ฝันของคนเรียนสายพาณิชย์และเป็นความใฝ่ฝันของ
เขา
ของ
นักเรียนโรงเรียนชาย
ใช่ใช่
แบบนี้ค่ะ
อ๋อโรงเรียนวัดโรงเรียนวัด
ใช่แล้วผมผมเป็นเด็กวัด
โรงเรียนชาย
วัดตืดตรงนี้ที่เราก็มาดูบ่อย
ด้วยความว่าจริงๆแล้วเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเนี่ยเป็นวัดหลวงเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าใช่ใช่พี่กำลังจะพูดว่าเวลาเราพูดถึงโรงเรียนวัดท่านคนดูหรือคนดูคลิปหรืออะไรอย่ามองว่าเราเหยียดโรงเรียนวัดคำว่าโรงเรียนวัดเนี่ยไม่ว่าสถานที่ที่ตั้งอยู่ในวัดเนี่ยล้วนมีที่มามี
ๆแน่นอนเราก็วัดหลวง
อ่
ใช่
ประวัติศาสตร์ที่
า
ที่ที่
เก่าแก่นะเอาจริงอ่ะเป็น history
ใช่ค่ะ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
history
โรงเรียนของเราเป็นร้อยปีนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่เป็น
เรียนตั้งแต่
ค่ะโรงเรียน
ร้อยปี
ตอนนั้นใช่ไหม
ตืดเนี่ยค่ะโรงเรียน
อืม
<laughs>
ตืด
โรงเรียนตึก
โรงเรียนตื้อนี่เป็นนานเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้โรงเรียนตืดก็เป็นที่ใฝ่ฝันของอ่าใครอยากใส่ชุดไทยไปทำบุญสวยๆ
ใช่
อ่า
อ่าต้องไปที่นั่นใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปแต่งงานอะไรประมาณนี้
หรอ
ที่นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราไปชมกันไหมคะ
อืมอืม
เอ
แต่ก่อนจะไปชมวัด
ไป
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน
ไปชมนักศึกษาก่อน ไปไป ไปไปไปชมสถานที่ก่อน
ไอ้ผมนักศึกษา
ใช่
เดี๋ยวเราไป
ใช่
เน
แน่แน่
่
เดี๋ยวเราไปชมสถานที่กันก่อน
ไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนว่า
เฮ้ยฉันปวดหัวจังเลยอ่ะ
ว่าอ๋อเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยพอดีเบรกเรื่องของของประวัติศาสตร์ของบพิตรก่อนก็เลยบอกว่าคณะศิลปศาสตร์เนี่ยเนื่องจากว่าดั้งเดิมเนี่ยบพิตรพิมุข เป็นโรงเรียนสอนภาษาหมายถึงว่าโด่งดังสายภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาเยอรมันฝรั่งเศสจีนญี่ปุ่นเอ่อภาษาญี่ปุ่นสำหรับภาษาญี่ปุ่นมีลักษณะพิเศษนะคะนี่อาจารย์สาขาภาษาญี่ปุ่นให้ข้อมูลมาว่าด้วยความที่ท่านใดสอนในสาขาวิชาใดเขาก็จะมีความรู้เชิงลึกในเรื่องประวัติศาสตร์การเรียนการสอนของสาขาวิชานั้นในประเทศไทย
อืมอืมใช่ใช่ อืม
โรงเรียนที่เปิดสอนภาษาญี่ปุ่นแห่งแรกในเมืองไทยคือที่นี่
อืม
นะคะเอ่อในป
อีกแล้วใช่มาเซ
ีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ของการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นในประเทศไทย
อุ้ย จริงๆ
ค่ะที่นี่เป็นที่แห่งแรกที่สอนภาษาญี่ปุ่น
เติมเติม
นะคะดังนั้นเนี่ยเอ่อ คณะศิลปศาสตร์ปัจจุบันเราจึงเปิดการเรียนการสอน สามสาขาหลักที่ให้ปริญญาก็คือสาขาภาษาจีนนะคะศิลปะศิลปศาสตร์มหาเอ่อศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาจีน
อืม
ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาญี่ปุ่นและศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนกันค่ะ
ใช่แต่เมื่อก่อนที่ที่จำได้นะคือเด็กว่าพี่พี่มุกอ่ะ คือ เป็นเด็กที่เรียนผู้หญิงสวยๆเนี่ยเรียน
อย่างอย่าง
เนี่ย
ภาษา
อย่างนี้
กับ
ญี่ปุ่น
ใช่
ยัง
เอ้ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงอัน
ค่ะแต่แต่แต่
ยัง
นี้จริงๆเลยอันนี้
เวลาพูดว่า
มันยังไม่
จริงๆเลย
เวลาพูดว่าผู้หญิงสวยๆไม่ต้องชี้มาก็ได้
จบค่ะ เพื่อนๆคะ
อ่า
เพื่อนๆคะ
ไม่ต้องชี้มาก็ได้
มันเป็นเป็นแบบ subconscious ของพิธีกรชายของพี่ทิวที่แบบว่า
เสมอเสมอ
จะฝังฝังลึกอยู่ตลอด
เออเป็น
เราเสมอ
เวลา
เป็นอะไรที่แบบว่าพี่ทิวจะแบบว่าเรื่องเดียวในชีวิตนี้แหละ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี
ฟังไว้นะคะ ฟังไว้นะคะ
เราเราคงคอนเซปต์เราคงคอนเซปต์
อ่าใช่ใช่
ฟังไว้นะคะ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ศึกษาจากมันได้อันนี้เป็นคนมีวิชาการนะคะเพื่อนๆ
ความความรู้คู่คู่ความสวยงาม
ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่ที่
อ่า
อ่าอย่างเล่มเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมายืมอ่าน
ห้องสมุดนะคะแล้วก็ เราเคยได้ยินห้องสมุดดับเบิลยู
มันมันมี scope ไหมพี่ว่า
อีกับ แอลซีใช่ไหม เขาบอกอันนี้เป็นแอลซี
หนังสือแค่เข้าเกณฑ์
เราก็บอกว่าเนี่ย พอจะเปิดเทอมอาจารย์เขาก็จะมาหาหนังสือเอามาแล้วก็
นึกออกไหม เข้าใจที่ผมถามอ่ะ
ไม่เข้าใจ
มา
แบบถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องแบบทางการเมืองอะไรเงี้ย
ไว้ที่นี่สำหรับนักเรียนมาคือจริงๆอ่ะส่วนตัว
อ๋อไม่มีเราไม่
ไม่มี
ดานะคะ
จำกัดค่ะ
ใช่ป่ะไม่จำกัด
ไม่ได้
ไม่จำกัด
ใช่ป่ะ
ชอบอ่านใน iPad หรอก
ยกเว้นหนังสือลามกเท่านั้นเองที่เราไม่
<laughs> ยังคงชอบแบบ
อืม
ซื้อ
อืม
อะไรอะไรลามกนะ
พี่
ก็เหมือนว่าบางทีเขายังเปิดอย่างเงี้ย น่าจะได้อารมณ์ได้ฟีลกันนะว่าป่ะ เออ แต่เด็กสมัยคงไม่อ่านแล้วล่ะ อยากให้น้องๆลอง <laughs> น้องๆเลยอะ
อิโนคุนิยะ
รุ่นลูกหลานของเราก็ลองเข้าห้องสมุดนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะนี่
แล้วเมื่อกี้พูดให้อาจารย์เอ่อพูดให้พิธีกรฟังอยู่ว่า
เราเกิดทันไหมที่ลักษณะแบบนี้นี่อะไรอย่างนี้
เอ่อภาษา
อันนี้นะคะ
ธงลาว
<laughs> ถ้าเกิดเราเห็นทั่วไปก็จะแบบอยู่ที่คาดอย่างนี้ใช่ป่ะ อันเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อสำหรับการวางอย่างนี้
อืม
นี่ไง
อืม
แล้วมัน
เมื่อเมื่อก่อนมันเป็นอุปกรณ์ที่มีทุกที่อ่ะ
เราต้องใส่ตรงกลาง มันต้องใส่ตรงกลางแล้วเราก็แบบนี่นะเปิดอะไรอย่างงี้ไง
อืม
เด็กๆอ่ะดาดาก็อ่านนิยายเราก็ชอบอ่าน ไม่ได้โปรโมทนะ แต่อ่านแต่ไทยรัฐ <laughs> แล้วก็
คือสมัยก่อนไอ้อย่างเงี้ยมันจะมีทุกที่เลยนะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนโรงพยาบาลที่ไหนมีมีทุกที่แบบ
เอ ใช่ คือมันมันจะแบ่งนะ อย่างแบบมีหนังสือ หนังสือพิมพ์ธรรมดาแบบนี้ อันนี้เป็นความรู้ แล้วก็หนังสือพิมพ์หน้าขาว ที่เข้าใจว่าตอนเนี้ยไม่มีแล้ว หนังสือพิมพ์หน้าขาวก็คือ หนังสือพิมพ์ที่มันสามวันออกที นึกออกไหมเออ
อืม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 
เออ อย่างประชาชาติธุรกิจอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
นี่ก็ไม่ขาวในข่าวสด อ๋อ กรุงเทพ เออ เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็ไม่ขาว มันจะเป็นหนาๆไง
บอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในอุปกรณ์
เฮ้ย อุปกรณ์ a must
ยิ่งกว่าเก้าสิบนะแปดสิบ เจ็ดสิบนะ
เออ must have must have นี่ Bangkok Post ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ตรงนี้ที่ไหนยังไงคะเนี่ย
ห้องนี้เอาก็คือว่าเป็นห้องประชุมที่สร้างหรือว่าดูแลโดยสมาคมนักเรียนเก่าบพิตรพิมุขในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
ก็ต้องต้องเรียนว่าบพิตรพิมุขจักรวรรดิเนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ซึ่งมีสิทธิพื้นที่ตามที่ที่ที่เล่าให้ฟังตอนต้นแล้วก็ตามแต่ว่าด้วยความโชคดีที่เราอ่ะเป็นโรงเรียนวัดมาเดิมแล้วเราก็มีสมาคมนักเรียนเก่าบพิตรพิมุขในพระบรมราชูปถัมภ์ดัง
ค่ะ
มาแต่เดิมอยู่แล้ว
นั้น ใช่มาแต่เดิมเป็นต้นทุนที่ติดเรามาดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้
เป็นอีกหนึ่งของเก่า
ใช่ส่วนหนึ่งของของการสนับสนุนที่เราได้รับการดูแล
อ๋อ
แล้วก็นักศึกษาของเราที่นี่จะได้รับการดูแลโดยสมาคมนักเรียนเก่าบพิตรพิมุขในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นสมาคมที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในแวดวงราชการหรือในว่าในธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะเติบโตและมีความมั่นคงเนี่ย
อืม อืม
เป็นสมาเป็นสมาชิกในสมาคมนักเรียนเก่าบพิตร
สมาชิก
ค่ะ
พิมุขและเราจะมีภารกิจอยู่หนึ่งกิจกรรมที่สมาคมสนับสนุนเราอย่างมาอย่างต่อเนื่องก็คือการมอบทุนการศึกษา
อื
ในในใน
อืม
ม
ทุกวันที่สิบห้าธันวาคมของทุกปีเราจะมีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาในแต่ละปีเนี่ยเราได้รับเงินสนับสนุนมาจากศิษย์เก่าจากผู้มีอุปการะคุณที่บางท่านแม้จะไม่ได้เป็นศิษย์เก่าก็ตามเนี่ยอยู่
ค่ะ
อืม
ประมาณที่เกือบเกือบสองล้านทุกปีนั่นหมายความว่านักศึกษาที่มาเรียนกับเราเนี่ยถ้าหากว่าใครมีความจำเป็นนะคะ
ขาดทุนทรัพย์ใดๆอย่างนี้
ใช่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือใดๆเรามีแผนกกองทุนนะคะแผนกทุนการศึกษา
ถึงดูแล ช่วยเหลือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ดูแลช่วยเหลือแต่ว่าเราจะมีขั้นตอนการกลั่นกรองที่ที่จะทำให้เงินทุนของผู้มีอุปการะคุณเหล่านี้ได้ไปถึงนักศึกษาที่เหมาะสม
อืม
ที่จะได้ทุนนั้นไป
แล้วแล้วตอนนี้นะพี่ฟ้าใสก็พาเรามา
นี่ ที่วัด
ที่วัดเพราะว่าวิทยาเขตที่เราไปดูเนี่ยคือพื้นที่ของวัดใช่
พื้นที่เป็นของวัดค่ะก็เลยเหมือนมีมันเป็นใช้สเปซเดียวกันแต่ว่าแบ่งส่วนเป็นส่วนของโรงเรียนกับส่วนของวัดซึ่งจริงๆวัดเนี้ยก็จะมีที่มาที่ไปซึ่ง
วันนี้เก่าแก่มาก
เราจะพาทุกท่านมาอีกครั้งเพื่อนๆมาอีกครั้งในมัวเรา <laughs> นะคะแต่นี้ก็เลยมาดูเป็นน้ำจิ้มกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในส่วนคือสมัยก่อนวัดต้องมีโรงเรียนนะถูกไหม
อืม
ใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่โรงเรียนกับวัดต้องอยู่ด้วยกันแน่เหมือนที่เรามีบวรเนี่ยบ้านวัดโรงเรียนเราก็จะทรงอย่างนี้เหมือนกันไงคะ
อืม
ที่ที่นี่นะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่าห้าร้อยปี
รู้ได้ไง
อยู่ตรงไหนทราบไหมคะ
ในอุโบสถ
รู้ได้ไง
อยู่ตรงไหนคะอุโบสถไหนคะให้เลือก
เออ โอ้เออ
ไม่เดี๋ยว
ให้ทาย
รู้ได้ยังไงก่อน
เราเราแค่บอกเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะพามาดูของจริงรอบหน้า
แต่แต่เออมัน
วันหลัง เขาแพนเป็นไปที่พระอุโบสถด้านนี้ที่มีพ่ระพุทธรูปที่บอกค่ะแต่ว่า
นี
โอเค
แต่ปัจจุบันก็คือใช้พระอุโบสถอยู่ด้านนี้ในประการประกอบพิธีต่างๆค่ะด้านนี้นะคะซึ่งปัจจุบันเป็นห้องสมุดประชาชนหรือว่าจริงๆแล้ว
อืม ที่อยู่ในบริเวณวัดเนาะ
ก็ ใช่ค่ะเป็นเป็นอาคารทางวัดเรือนเราขออนุญาตเรียกว่าเรือนเนาะไม่ใช่อาคารนะเรือนเนี้ยเดิมเป็นพลับพลารับเสด็จ
อืม
สมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็อย่างที่บอกว่าวัดเนี่ยก็เป็นชื่อวัดบพิตรพิมุขใช่ไหมคะดังนั้นแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ประกอบพิธีเล็กๆน้อยๆก็ในบริเวณนี้ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อ
บริเวณนี้
ลองมองข้างบนนะคะข้างบนค่ะ ข้างบนค่ะแพนขึ้นไปด้านนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะระวังรถ ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าจะเป็นพลับพลา
อ่า
ค่ะก็จะอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อยากรู้ข้างหลังเลยเนาะ
ค่ะข้างบนนะคะก็จะเป็นเอ่อจริงๆแล้วชั้นชั้นสองอะค่ะชั้นสองและสามจะเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ด้วยความว่ามีของโบราณอยู่เยอะมากทีนี้ก็
ต้องปิดไว้
ใช่ก็คือ ของโบราณเป็นร้อยกว่าปีอะเยอะมาก สถานที่มันคับแคบไม่เพียงพอที่จะจัดแสดงในรูปแบบพิพิธภัณฑ์
อืม
เป็นได้เพียงแค่ที่เก็บของ
โอเค
แล้วก็เปิดให้ชมในบางครั้งที่มีคณะที่ติดต่อมาขอเยี่ยมชมตามวาระ
เออวะตามวาระตามวาระ
อืม
ไม่สามารถที่จะเปิดให้ชมทั่วไปได้เนื่องจากว่าบุคลากรของทางวัดก็มีน้อย เอ่อระบบการป้องกันรักษาความปลอดภัยการ
อืม
เอ่อทำบัญชีของสิ่งของอันมีค่าเหล่านี้เกรงว่าจะเกิดความสูญหายถ้าเกิดว่าเปิดให้ให้ชมเอ่อเป็นการทั่วไปในปัจจุบัน
ค่ะ เพื่อนค่ะหลังจากที่เราได้สำรวจมหาลัยมาแล้วตอนนี้เหมือนเราค่อนข้างจะเหนื่อยเราก็เลยให้พี่ฟ้ามาเลี้ยงขนมเราซะเลย
ค่ะร้านแรกเลยแถวนี้นะคะ ถ่ายช้าไปหน่อยไอติมหมดไปแล้วครึ่งอัน เรียกว่าไอติมถั่วตัดผักชี
ไอติมผักชี
นะคะเป็นไอติมถั่วตัดผักชี
อืม
ของไต้หวันเจ้าแรกในประเทศไทย
มันมีไส้ด้วย
ค่ะ
อืม
ชื่อว่า
เนี่ยอันนี้มีไส้
อิงทีเฮาส์นะคะร้านอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีชาไต้หวันด้วยแล้วก็มีไอติมถั่วตัดผักชีขึ้นชื่อนะคะนี่เราก็พาแขกมาทาน
นี่ อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็จะมี
โรตีไต้หวัน
โรตี
ไหนอะนี่เหรอคะอ่
อืม
อันนี้ไส้เบคอน
า
อืมอร่อย
ค่ะ
อันนี้
ได้อะไร
มา
ไส้ไข่เออ
มา มาหา
น่ากลัวมากอันนี้คืออะไรนะ
นี่เรามาเยี่ยมเพื่อนที่แท้ทรู
เสี่ยวหลงเป่าทอดไหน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 
เสี่ยวหลงเปา
โอ้เสี่ยวหลงเปาทอดเหรอ
คุณทิว แล้วข้างในคืออะไรคะ ลองดูสิลองดู
กินสิแกกินสิ
ลองบีออกมา
ครีมลาวะไม่กล้าบีบยังร้อนอยู่เลยพี่
อ้าวบีหน่อย ไม่เป็นไรหายแล้ว
<laughs>
หายแล้ว
เฮ้ยอย่ากัดนะบีนะ
เดี๋ยวกันนะคะอ่ะดูค่ะ
ปิน
ว้าว
นี่
แล้วยังไงล่ะ
กินสิกินกิน
กินสิคะหัวหน้ากินมากเลยอ่ะ
เออ
นี่อยู่ตรงนี้ยังไม่เคยกินเลยนะ
จะกินดีๆนะเรากินดี
ร้อน
เกลียดความสดนั้น
<laughs> อร่อยมากเลย
จริงแล้วย่านนี้ยังมีของกินอร่อยๆเยอะ
อืม นี่ค่ะพี่ชายบอกว่าตรงเนี้ยชื่ออาม่าโฮสเทลแล้วก็มีร้านกาแฟ
ข้างในมีร้านกาแฟด้วย
ถึงก็ต้องเปิด
เป็นที่พักแล้วก็มีร้านกาแฟ
เปิดนะเปิดแว่นตาดูเลยว่าอ้าวโห
อาม่าคาเฟ่
เออฉันชอบฉันนึกว่าโยดา
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วชอบโลโก้
นึกว่าโยดา
ใช่ใช่
ได้สิบแต้มนะฮะ
แล้วเป็นร้านกาแฟ
เก้าจุดหนึ่ง
ค่ะ
สวยจังเลย
ค่ะ จะเข้าไปชมไหมคะ
ไปชมไหมกินกาแฟกันไหมคะ
มากินกาแฟไหมคะ
เอามาค่ะมากินกาแฟกันค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ยุ้ยจะเลี้ยงนะคะ
เป็นแดงอุ้ยไม่พอ
เพื่อนๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะในการมาเยี่ยมเพื่อนครั้งนี้กับการเดินทัวร์มหาวิทยาลัยแล้วก็อิ่มคลองด้วยนะอ่าไหนคะสโลแกนของมหาลัย
วิชาการเด่นเน้นคุณธรรมคุณภาพเยี่ยมกิจกิจกรรมเยี่ยมเราก็จะเช็คพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าเขาแม่นจริงหรือ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
แม่นแม่นแม่นอัน
เปล่า
เราน่ะเป็นคนอย่างนี้นะ
นี้ อันนี้เป็นเป็นสโลแกนของบพิตรพิมุขจักรวรรดิแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเราเน้นกิจกรรมแต่ว่า
อ่าค่ะ กิจกรรม
วิชาการเราก็ได้ด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปควบคู่กันนะคะแล้วก็สำหรับที่น้องๆที่ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องการเรียนกันเลยนะคะที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เผื่อน้องๆจะสนใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกหาของทานก็เยอะแยะมาก่มาย
อ่า ของกินมากมายแน หรือว่าท่านไหนที่น้องๆเรียนแล้วอยากเรียนเสริมเพิ่มเติมได้ด้วยใช่ไหมก็แหมมีการเพิ่มความรู้
ค่ะ ได้ค่ะก็ มาเข้าสู่ระบบเครดิตแบงค์ได้
อ่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ฟ้ามากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ
อันนี้ไปหาท่าแล้วเนี่ย
โอเคไปก่อนนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ